กาแฟอาราบิก้าปรุงสำเร็จชนิดผง ทรี อิน วัน ตรา Friday Choice สูตรเข้มข้น ดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยรสชาติและส่วนผสมที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัว พิถีพิถันในการคัดสรรเมล็ดกาแฟที่ได้มาตรฐาน ส่งกลิ่นหอมละมุน สร้างสรรค์รสชาติที่เข้มข้น กลมกล่อม ให้คุณติดใจเหมือนโดนมนต์สะกด เพิ่มเติมความอร่อย ด้วยวัตถุดิบพิเศษจากธรรมชาติ น้ำตาลทรายแดงที่แปรรูปจากอ้อยสด ให้ความหวานหอมจากธรรมชาติ เสริมด้วยครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว เพิ่มความนุ่มละมุน หวานมันอย่างลงตัว ปราศจากคอเลสเตอรอล ให้พลังงานทั้งหมด เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ให้ช่วงเวลาที่แสนพิเศษ เติมเต็มความสุขให้มากยิ่งขึ้น ด้วยกาแฟอาราบิก้าปรุงสำเร็จชนิดผง ทรี อิน วัน ตรา Friday Choice พิสูจน์ความหอมละมุน เข้มข้นกลมกล่อมได้ที่แคตตาล็อก Friday และแอปพลิเคชัน Friday